เห็นแบบนี้ก็ไม่ต้องบอกนะว่าอยู่ที่ไหนครับ ผมอยู่ที่เมืองทองธานีครับ กับงาน Motor Expo ประจำปีนี้นะ แล้วก็อยู่ที่บูธนี้เลยครับ BMW ฮะ อันนี้มันเป็นตัวไฟฟ้าเหรอคะ
คันนี้เรามีเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ค่ะ
แรงม้าเท่าไหร่อะน้องโบ
700 ประมาณ 720 กว่าใช่ค่ะ แรงบิดเป็นพัน
เดี๋ยวนี้รถโรงงาน 700 ม้าแล้วเหรอ โหดมาก
727
14.999 เขาเรียกว่าจ่ายมา 15 ล้านเนี่ย ทอนไป1,000 <laughs> สีแจ่มมาก
ใช่ คือที่งานปกติแบบว่าเขาต้องการโชว์แบบ M ให้ดูว่า M มันมีความสนุก ตัวถังยังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนเดิมนะ
นี่มันคือคาร์บอนนะ เอาง่ายๆ เทคโนโลยีคาร์บอนแบบเป็นโครงแชสซีอย่างเงี้ย คือมันอยู่บน F1 อะ ตัวรถมันเทานะ แต่มันเป็นเทาเหลือบทองว่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว BIMMERGUYS นะครับ รายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักรถ BMW นะฮะ เห็นแบบนี้ก็ไม่ต้องบอกนะว่าอยู่ที่ไหนครับ ผมอยู่ที่เมืองทองธานีครับ กับงาน Motor Expo ประจำปีนี้นะ แล้วก็อยู่ที่บูธนี้เลยครับ BMW ฮะ เป็นประจำแน่นอนเพื่อนๆชาว BIMMERGUYS เนี่ยก็ต้องอยากดูรถ บางคนอยู่ไกลเนี่ยอาจจะไม่สามารถมาได้ วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะดูกันยาวๆไปเลยครับว่า ปีนี้เนี่ยทาง BMW เนี่ยมีรถอะไรมาใหม่บ้าง ต้องบอกว่าขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ช่องเราเนี่ยใกล้ครบ10,000 subscribe แล้วครับ โอ้โหดีใจมากๆเลย คนเนี่ยดูเยอะจริงนะ แต่คนเนี่ยดูแต่ไม่กดติดตามครับ ผมขอร้องหน่อยได้ไหมครับ กด sub กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะ ผมจะได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมา เอาละครับ แต่วันนี้เนี่ยหลายคนเรียกร้องมาครับ เนี่ยพี่มดเอาน้องคนนี้กลับมาออกหน่อยได้ไหมโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าน้องเป็นผู้หญิงนะ เป็น genius ที่แบบหลายคนแอลหลายคนแซวพิมพ์คอมเมนต์ว่าอยากให้น้องมาออกอีก วันนี้เชิญเข้ามาแล้วครับ พวกเราครับน้องโบกี้ครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องโบตรงนี้เลยถามเรื่องงานก่อน
พี่หมอสวัสดีค่ะ
งานมีวันไหนถึงวันไหน
เรามีจริงๆเรามีรอบสื่อวันที่ 28 จนไปถึงวันที่ 10 ธันวาเลยค่ะ ยาวๆ
เดี๋ยววันนี้น้องโบจะทำหน้าที่เป็นคนเนี่ยพาเราชมบูธ BMW นะครับโซนนี้เป็นโซนอะไรคะ
ตอนนี้จะเป็นโซน M ค่ะเราจะโชว์รถ M ทั้งหมดเลย
ด้านหลังนี่ M5 นะสีเขียวสวยมาก อันนี้มันเป็นตัวไฟฟ้าเหรอคะ
คันนี้เรามีเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเราจะมีเครื่องที่ใหญ่มากก็คือ V8 บวก Plug-in Hybrid
แรงม้าเท่าไหร่อะน้องโบ
700 ประมาณ 720 กว่าใช่ค่ะ แรงบิดเป็นพัน
เดี๋ยวนี้รถโรงงาน 700 ม้าแล้วเหรอ โหดมาก
727
จริงๆตัวนี้เปิดตัวนานหรือยัง
อ๋อจริงๆ เปิดตัวในงาน Expo ปีที่แล้วค่ะ
ให้ดูเบรกครับ ให้ดูเบรกกับล้อมา ล้อที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยเป็นล้อสเปคยางหน้า 285 40 20 ขอบ 20 นะครับ แล้วก็มากับเบรกเซรามิกนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นด้านหน้าแล้วก็ชุดแต่งอะไรจัดเต็ม แต่ว่าเมื่อกี้ที่สังเกตก็คือตัวนี้มี plug-in
มันชาร์จไฟ
มีไฟฟ้ามาช่วยด้วย ระบบไฟฟ้าของเขาเนี่ยมันจะเป็นช่วยเพิ่ม performance ด้วย ทั้งประหยัดด้วย แล้วก็มีมอเตอร์มาฉุดแรงเนี่ยช่วยออกตัวรอบต้นได้ดีขึ้น แรงบิดจะเป็น
ใช่
flat torque ดีขึ้นนะครับ ด้านในเบาะเป็น bucket seat นะ แล้วก็ตัดเป็น แดงเป็นหนังนะครับ แล้วก็ตัดหนังนะ หลังคาคาร์บอนนะครับ สวยมากดูด้านหลังหน่อยได้ไหมอ่ะมี ducktail เป็นคาร์บอน Kevlar แบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็คือแต่งแบบนี้เลยในคันนี้
อ๋อคือชุดเป็น
config มาให้แล้ว
complete แบบนี้เลย อันนี้แอบถามรถ M เนี่ยทาง Millennium เอาเข้าทุกคันเลยไหมคือมีสต็อกขายไหม
คือณตอนนี้ค่ะคือถ้าเป็น M5 เราจะไม่มีสต็อกพี่มด
อ๋อแต่อันนี้เป็น
เราจะต้องมีการเบิกรถจากไทยแลนด์
แสดงว่าอันนี้เป็นรถของไทยแลนด์เข้าใจแล้วครับด้านหลังเป็นล้อไซส์21แน่เลยเนี่ยใช่ไหม
หน้าหลังจะไม่เท่ากันค่ะใช่ค่ะ
ใช่ถ้าหน้า20หลังใช่จริงๆด้วยครับหลังเป็นล้อขอบ21ครับเป็นยาง295 35 21นะ diffuser ท่อแสดงว่าตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นเวลาเราเปิดท่อมันก็จะมีเสียงลั่นขึ้นมาด้วย
สีดำ ใช่คือคันนี้คือสตาร์ทอะค่ะบางทีถ้าเกิดในโหมดเป็นปกติที่เป็นตัวไฮบริดสตาร์ทขึ้นมาเครื่องเสียงท่อมันจะเงียบมากๆจนกว่าเราจะเปิดโหมดที่เป็นสปอร์ตแล้วก็เปิดเสียงท่ออันนั้นจะดังเสียงท่อจะดังตั้งแต่ที่เราสตาร์ทเลย
อ่าฮะ อ๋อ น้องโบนี่คือน้องโบต้องจำสเปครถแบบทั้งหมดเลยเหรอเขารู้
<laughs> ก็ต้องจำทั้งหมดแต่บางทีก็มีแบบลืมบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราจะมี
อ๋ อ
manual ที่คอยศึกษาอยู่ตลอด
นี่จบ M5 ไปนะคันต่อไปนะผมแบบ คืออดใจไม่ได้อ่ะคือมาเห็นนะผมแนะนำนะครับมาบูธ BMW นะแนะนำนะคุณต้องมาเก็บภาพคันนี้ครับหาชมยากมากกับคันนี้เป็น M4
CS
CS อันนี้มันสีอะไรคะเนี่ย
คันนี้เรียกสี Riviera Blue ค่ะ
Riviera Blue นะ
ก็คือจะไม่ค่อยเห็น
ทำไมล้อมันถึงสีแบบนี้ครับเรา config
ถ้าอันนี้คือลายล้อแม็กเฉพาะรุ่นที่เป็น CS ค่ะพี่มด ถ้ารุ่นไหนเราระบุเป็น
ทุกคนมา
CS อะล้ออะเราจะมี2สีคือสีทองตัวนี้กับสีดำแต่ว่าลายอะค่ะลาย dynamic line จะเป็นแบบเดียวกันเฉพาะลิขสิทธิ์ของตัวที่เป็น
อ๋อ
CS เท่านั้น
ถ้าล้อสี CS อ่ะถึงจะสามารถ config สี
จะได้ลายนี้ถูกต้องใช่ค่ะใช่
นี้ลายนี้เท่านั้น ถ้าไม่ใช่ CS จะไม่ได้
จะไม่ได้
เข้าใจแล้วเห็นไหมก็มีหลังคาคาร์บอนแต่ความพิเศษก็คือตัวนี้ครับ
หลังคาใช่ค่ะ เป็น bucket seat เป็นคาร์บอน bucket seat
มันจะเป็น bucket seat มาให้เป็น คาร์บอนข้างหลังนะครับด้านในจะตกแต่งเป็น
ค่ะ
bucket seat ทั้งหมดเลย
ใช่แล้วพวงมาลัยเราจะบุเป็น Alcantara ด้วย อันนี้ก็เฉพาะ CS เหมือนกันค่ะที่ให้ Alcantara
ตอนนี้ดูราคานะ 14.999 เขาเรียกว่าจ่ายมา15ล้านเนี่ยทอนไป1,000 <laughs> พวก M4 พวกนี้มันคือยุคนี้นะฝรั่งเมืองนอกเนี่ยอันนี้คือ supercar killer เลยคือตัวเครื่องจากโรงงานมากี่ม้าคะ
คันนี้551แรงม้าค่ะ
คือแต่บอกอย่างนี้นะคุณอาจจะรู้สึกว่าอุ้ย500ม้าทำไมน้อยจังรถ700 800คุณลองมาขับดูก่อน
ใช่แต่คันนี้เราดันม้าจากที่เป็นเครื่องยนต์เพียวไม่มีไฟฟ้ามา
เพราะว่าอย่างแบบนู้นนะ700มีไฟฟ้าแต่อันเนี้ย500สันดาปนะผมบอกเลยครับว่า
ช่วยเลย
feeling การขับต่างกันมาก
อันนี้คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งฝากระโปรงเลย
นี่เอกลักษณ์ครับอันนี้คือเขาทำสีทั้งอันก็ได้แต่ว่าพอเป็น
ใช่
CS เนี่ยเขาจะเว้น
เขาโชว์หน่อย
หน่อยว่านี่นะของเรามันระดับหัวจ่ายมีคาร์บอนนี่ครับ
ใช่ค่ะเนี่ยคาร์บอนทั้งชิ้นเลยตาม
ให้ดูสังเกตครับ
รหัส CS
แบตเนี่ยถ้าคุณดูอย่างนี้ดำใช่ไหมแต่คุณลองดูขอบอ่ะเขาจะตัดขอบแดงหมดเลยครับ ตัดขอบแดงหมดเลยนะแล้วก็โลโก้เนี่ยก็คือ CS แบบนี้รู้เลยว่าเวลาคุณเจอตามทางด่วนนะถ้าเจอ CS เนี่ยออกห่างๆหน่อยคันนี้รุ่นอะไรน้องโบ
คันนี้จะเป็น Z4 ค่ะพี่มด รหัส 30i คันนี้จะเป็นเครื่อง4สูบ
อ๋อเป็น Z4 4สูบจริงๆ
ใช่จะไม่ใช่
Z
Z4 ที่เป็น6สูบ
แสดงว่า Z4 บางรุ่นก็จะเป็น D58
มี 6สูบด้วย ใช่
ตัวนี้เป็น option เปลี่ยนอะไรมาบ้างไหมคะตัวนี้
ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ชุดแต่งก็คือเป็นตัวชุดแต่ง M Sport โรงงานค่ะ
ความรู้สึกมันจะอารมณ์เหมือนกับ G เหมือนกันนะเนี่ยเวลานั่งเนี่ย
ใช่
แต่ว่าพอมันเปิดอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับตัวรถมันตัวมันเตี้ยกว่า
ค่ะนะคะ ยังมีหัวเกียร์อยู่แล้วก็จ่อเป็นแบ่ง
นี ปกติถ้าเป็นพวกแบบรุ่นใหม่ๆก็จะเป็น
ก็ยังสปอร์ตเดิมๆ จอยาวจอ curve
จอยาว curve display curve ยาวๆเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ Z4 เราไม่ได้ทำเลย เพราะว่ารุ่นนี้เราขายดีมากอยู่แล้ว เราก็เลย
หรอ
ใช่ในต่างประเทศก็ยังไม่มีผลิตที่เป็นจอยาวมา อันนี้ก็คนลุมเลยพี่มด M3 CS
ใช่ อันนี้คือสี
Signal Green Signal สัญญาณใช่ค่ะ
Signal อ๋อ Signal Green อันนั้น Riviera Blue สีแจ่มมาก
Signal Green ใช่ คือที่งานปกติแบบว่าเขาต้องการโชว์แบบ M ให้ดูว่า M มันมีความสนุกสนุกมากๆเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ถ่ายทอดพันสีละกันในวันนี้
พี่ ถามน้องโบรถ M เนี่ยเรา config อะไรได้บ้างอะ
คือถ้าเริ่มจาก M3 อะค่ะ เราจะ config ได้หมดเลยพี่มด
คำว่า config เนี่ยหมายความว่าเราสามารถเลือกล้อ
ยกเว้นลายล้อแม็ก ล้อแม็กจำไม่ได้ ล้อแม็กจะมีซื้อเพิ่ม
อ๋อ
แล้วก็เบรกจะมีซื้อเสียตังค์เพิ่ม แต่ในเรื่องของสีตกแต่งภายในอ่ะเรา config ได้หมดเลยค่ะแต่เราต้องรอรถ
อ๋อเข้าใจ
เราจะมีระยะเวลาที่เราจะแบบว่า BTO รถออกมา
เพิ่งสังเกตว่ะ ตัวอันนี้เป็นไฟหน้า laser light เปลี่ยนตัว
ไฟหน้า laser light ใช่ค่ะยังอยู่ในตัวนี้
อ๋อตัวนี้ laser light ก็ยังอยู่
ใช่ค่ะยังอยู่
คือถ้าคุณสังเกตนะเวลาคุณมาดูรถ M นะครับคุณจะสังเกตว่า body part เขาเนี่ยเอาพูดกันตรงๆอันนี้ขออนุญาตไม่ดราม่านะคุณถามว่าผมถามว่าซื้อ body part ของเมืองไทยใส่ได้ไหมได้นะแต่มันจะไม่แบบ มันจะไม่แนบแบบเนี้ยเขาส่งตัวติดตั้งหรือไปติดตั้งเนี่ยแล้วคุณขึ้นใต้ท้องดูจะรู้เลยว่าการติดตั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกับของ M จริงๆครับอันนี้ไม่เหมือนเลยนะลายคาร์บอนต่างๆเนี่ยสวยมากๆเหมือนกันครับตัวนี้จะเป็น M3 CS
ใช่ค่ะ
CS ก็จะเป็นตัวที่อัปเกรดจากตัว M3 ธรรมดาขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ เปลี่ยน part ให้มีคาร์บอนไฟเบอร์มากยิ่งขึ้นที่อย่างที่พี่มดเห็นก็คือตัวเนี้ยเนาะฝากระโปรงหน้าทั้งชิ้นน่ะมันก็ลดน้ำหนักได้ แล้วก็ในเรื่องของแบตต่างๆอะค่ะที่อยู่ภายในรถด้วยที่ผู้ขับขี่จะรู้สึกว่าเอ้ยฉันได้ครอบครองตัว
อ่าฮะ อือฮึ
CS แต่เขาก็จะระบุว่ามี CS อยู่ทั้งที่ตัวหัวเบาะแล้วก็ตรงแถวแถวเกียร์
อือฮึจริงๆอันนี้พี่เข้าใจถูกหรือเปล่าว่า CS เนี่ยมันจะลดน้ำหนักตัวเองลงถูกไหมเบาลงแล้วก็เครื่องยนต์แรงขึ้น
ใช่ค่ะ เบาลง ใช่
นายเข้าใจถูกแล้วทีนี้อีกคันหนึ่งครับตรงนี้นี่พอดีไม่มีคนอยู่เลย M2 คันนี้สีอะไรครับ
คันนี้สี Fire Red
Fire Red อ่ะ
ค่ะ
Signal Green อะไรวะ Riviera Blue
Riviera Blue Fire Red
Fire Red อันนี้เรารีวิวไปแล้วไม่อยากพูดเยอะละกันแต่ว่าใครอยากถ่ายรูปกับได้ดูรถ M ครบๆอ่ะอยากแนะนำให้มาเดินครับกับบูธ BMW นะทีนี้อันนี้เป็นโซน M นะด้านหลังนี้
XM ก็มีค่ะ
XM อ่ะขอดู XM หน่อยมาดู XM หน่อยจ้ะ
<laughs>
อันนี้นะ อันนี้คุณพ่อมีน้อง
ใช่
แล้วนั้นลูกชายคนโต
สุดหล่อใช่ค่ะ
อันนี้ลูกชายคนเล็กอันนี้น่าจะเป็นแฟนลูกชาย
ใช่ อันนี้เป็นน้องเล็ก น้องเล็กสุดแสบ
<laughs> อ๋อมี พี่น้อง3คนไงพี่ชายคนโตน้องคนกลางแล้วก็น้องชายคนเล็กอันนี้คุณน้าและอันนี้คุณพ่อเฮ้ยถ้าบ้านเรามีรถอย่างนี้นี่ดีเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่
คนยุ้ยเข้าท่าว่ะ
หนูก็อยากจะอยู่ในบ้านนี้เหมือนกัน <laughs> คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ค่ะ เป็นน้ำมัน แล้วก็บวก plug-in hybrid จะคล้ายๆกับตัว
อ๋อยังเป็นเครื่องยนต์
M5 พี่มด แต่ว่าคันนี้เป็น 6 สูบ M5 เป็น V8
อ๋อตัวนั้น V8 6 สูบเทอร์โบบวกไฟฟ้าแต่ตัวนี้เป็น6สูบนี้เป็นโซน
ใช่
M นะแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลาคุณมาบูธเนี่ยฝากดูของที่ระลึกหน่อยขอดูของที่ระลึกหน่อยค่ะ เดี๋ยวโดนแน่หมวก M
ใช่
แล้วก็รองเท้าเสื้ออันนี้เราดูรถ M อยู่แล้วคือปกติ M ก็ไม่ได้หาดูง่ายๆอยู่แล้วในปีนี้ครับทาง Millennium Auto เนี่ยบอกว่าที่ได้ข่าวว่ามีรถเปิดตัวใหม่ๆมีรถตัวไหนที่แบบเป็นไฮไลท์ของงานบ้างไหม
จะเป็น iX 45
ตัวไหนครับ
ใช่ค่ะ อยู่ด้านบนเลยบนเวที stage
บนนู้นเลยเหรอ ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูปะไปดูด้วยกันเลยด้านนู้นเลยครับขออนุญาตมาดูคันในคันนี้ก่อนคันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวมันต่างยังไงอะน้องโบ
นี่ก็คือ iX1L พี่มด รุ่นที่ทุกคนถามหาและรอคอย
iX1L
L มันมี L ด้วยเพราะมันเป็น
มันคืออะไรคะ
long wheelbase
ฮะ
คันนี้ฐานล้อมันยาวกว่าปกติ 11 เซน
คำว่า long wheelbase คืออะไรทุกคนนึกภาพนะสมมติผมยืนอย่างนี้แต่ถ้าเรายืนแบบนี้เนี่ยโดนผลักจะล้มง่ายแต่ถ้าเรากางขาออกเห็นไหมครับอันนี้คือ long wheelbase พอ wheelbase มันกว้างขึ้นมันก็ทำให้การทรงตัวมันดีขึ้นด้วยอันนี้คือหลักการของฐานล้อกว้างขึ้น
ใช่ จริงมันเป็น iX มันเป็น X1 ที่ balance ดีมากขึ้นวิ่งไฟฟ้าก็ประมาณหนึ่งอะค่ะพี่ประมาณ
เพราะว่า
400
เป็นฝาท้ายไฟฟ้า กว้างนะ
พี่
พับเบาะได้
โมต้องไปดูตรงไฮไลท์ตรงห้องโดยสารด้านหลัง
ทำไมอ่ะ
อันเนี้ยคือ พอได้ long wheelbase อะห้องโดยสารด้านหลังมันยาวกว่า X3 6 เซน
ไหน มันมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เราอาจจะรู้สึกว่า6เซนมันน้อยนะ
แต่6 เซนมันเยอะเลย
แต่ในความเป็นจริงอ่ะ
ใช
6 เซนนี่มันเท่าๆกับซีรีส์7เลยนะ
่
นี่นั่งแล้วแบบนี่ผมสูง178นะดูคุณดูที่เหลือดิ
คือ ใช่
ดูเหลือดิแล้วดู headroom ดิ
ตรงเนี้ย กว้างกว่า X3 แล้วตัวเบาะเนี่ยขึ้นมา2 เซนนะทำให้มันมารองหัวเข่าให้เรานั่งนานๆแล้วเราสบายมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวนะ แสดงว่าตัวก่อนที่จะเป็นโฉมเนี้ยเบาะจะสั้นกว่า
เบาะสั้นกว่า
แล้วก็ตรงนี้ก็จะแคบกว่า
ใช่
ได้ curve display แล้ว
ใช่ค่ะ เป็น OS 9
ตัวใหม่อุ๊ย
ตัวนี้มีม่านไฟฟ้าให้เป็น
เป็นกระจกด้วย
ใช่ เป็นแบบเป็น fix เลย
panoramic
ใช่ เป็น panoramic glass roof แล้วก็จะมีตัวม่านไฟฟ้าให้ไม่ต้องไปติดเพิ่มเปิดไม่ได้
แต่ว่าเปิดไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันคือเป็นเห็น
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นตัวขายดีเลย เป็นตัวขายดีในงานเลยตอนเนี้ย
คือเอาตรงๆพี่ว่าขายดีแน่เพราะอะไรรู้ป่ะคือ X1 อ่ะบางคนจะติดว่า X1 อ่ะ
คนก็ชอบอยู่แล้ว
ไม่บางคนติดว่า X1 มันคันเล็ก คือนั่งไม่สบายคุณมาลองดูก่อนนะ
จริง
X1 ตัวนี้ครับตัว L เนี่ยตัว long wheelbase เนี่ยผมบอกเลยไม่เล็กนะครับแล้วก็
และได้ลำโพง Harman Kardon ด้วย
เฮ้ย
เป็น X1 ที่ใส่ลำโพง Harman Kardon มาให้แล้ว
นี่ทุกคนดูดิ เป็นลำโพง Harman ด้วยนะ มี Ambient Light
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ครบๆเลย สมมุติว่าคุณอยู่ต่างจังหวัด หรือคุณไม่อยากเข้ามาในงานเนี่ย ไปเลย Millennium Auto ทุกสาขาแคมเปญเดียวกันหมดนะครับ กับงาน Motor Expo นะ กระจังหน้าก็เปลี่ยน ไอเรานึกว่าแค่เปลี่ยนแค่ Long Wheelbase
ตัวเนี้ยเขาดีไซน์กระจังหน้าให้ใหม่เป็นแบบทึบ
อ๋อ
จะไม่มีเป็นแบบว่าตัวที่เป็น CC แหละ
คือรุ่นเก่ามันจะมีซี่แล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นซิมตรง
เป็นเซนเซอร์
อันนี้จะเป็นตัวเซนเซอร์ค่ะ เป็น ADAS เป็นกล่อง
เป็นเซนเซอร์ความปลอดภัย
งั้นแสดงว่ารถคันนี้เราสามารถอัปเกรดทำให้รถคันนี้ขับตามคันหน้าได้เบรกตามคันหน้าได้มาพร้อมกับระบบ Active Cruise Control
ให้ดูสปอยเลอร์เห็นปะมันเป็น Aero Cover นี่ตัวนี้ก็ใช่ ใช่ไหมตัวนั้นใช่ ตัวนี้ใช่
ใช่
แล้วก็ตัวนี้นี่แบต โลโก้ X3 สีดำตัว diffuser ล่างเป็นคาร์บอน เป็นชุดแต่งโรงงานที่สวยมากเลยนะ ใครใช้ X3 เนี่ยขับไปที่ Millennium เนี่ยสั่งชุดแต่งแบบนี้ได้เลย iX45 คืออะไรครับ
คือก่อนหน้านี้ค่ะเราจะมีรถที่เป็นไฟฟ้า 100% เนาะที่เกิดมาจาก concept car คันแรกก็คือ
อืม
iX40 กับ iX50
อืม อืม
ณปัจจุบันนะคะเราขายเสียงตอบรับดีขายหมดแล้วในตอนนี้ค่ะแล้วก็มาเปิดตัวใหม่จากที่ต่างประเทศ
อ๋อ
แล้ววันนี้ก็เข้ามาที่ไทยแล้ว
อันนี้เป็นไฟฟ้า 400 กว่าม้าเกือบ500ใช่ไหม
ไฟฟ้า 100% ค่ะ จริงๆคันนี้400ต้นๆ
400 ต้นๆชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้กี่กิโล
400 ใช่ค่ะ400ม้า
คันนี้วิ่งได้
600
600อ่ะทีนี้น้องโบคันนี้ความพิเศษมันมีอะไรบ้างน้องโบช่วยอธิบายพี่หน่อยได้ไหมครับ
ด้วย iX ที่เขาเปิดตัวไปอะค่ะพี่มดช่วงล่างอะค่ะเราจะได้มาเป็นตัว standard แบบ comfort แต่พอเป็นคันนี้เราได้เป็น Adaptive Air Suspension
อันนี้เป็น Adaptive Air Suspension แสดงว่าตัวนี้มีถุงลม
ใช่
ความนุ่มนวลความนิ่มก็จะสูง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็น Adaptive ด้วยสามารถปรับแข็งกระด้างอ่อนได้เลยตามโหมดต่างๆ
ปรับให้มันส่วนใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของเลี้ยวล้อหลังด้วย Integral Active Steering ตัวนี้มาช่วยเลี้ยวล้อหลังให้อีก
เอาเมื่อก่อนไม่มีนี่
ไม่มี
คือตัวนี้เป็นตัวที่มีเลี้ยวล้อหลัง
ใช่ไฮไลท์เขาเลยคือนอกจากการตกแต่งอะค่ะที่สวยงามมากๆแล้วอะค่ะก็คือระบบช่วงล่างกับเลี้ยวล้อหลังพี่มด
ถ้าพี่ให้เดาเนี่ยเลี้ยวล้อหลังก็เวลายูเทิร์นรถเนี่ยวงเลี้ยวจะแคบขึ้นเข้าที่จอดออกง่ายขึ้น
มันจะแคบใช่ ง่ายขึ้นความเร็วสูงก็ทำให้เราเปลี่ยนเลนได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน
ใช่ไหม เข้าใจครับ
นี่
ทีนี้อันนี้ด้านหน้าบอกว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะน้องโบ
ใช่เปลี่ยนหมดเลยดีไซน์กระจังหน้าแบบใหม่เป็นแบบแนวขีดขีดขีดเนาะแล้วก็จะมีตัวที่เป็น Iconic Grille
ตัวนี้เพราะว่าในซีรีส์7ก็จะมีเป็น
ใช่
Iconic Grille
ใช่ค่ะแล้วก็ไฟ
คือเวลา เราเห็นเนี่ย Iconic Grille นะถ้ามองจากข้างหลังเนี่ยจะรู้เลยว่านี่รถ BMW มันจะเด่นมาก
คันนี้ก็มีแล้ว
โอเค
ในรุ่นก่อนหน้านี้ไม่มี
จ้ะแล้วไฟน้องโบบอกว่าไฟเป็นไงคะ
ใช่ไฟก็ดีไซน์ใหม่สังเกตได้ว่าจะมาเป็นขีดแนวตั้งแบบนี้เลยแล้วก็
เป็นขีดอย่างนี้
ใช่ซึ่งถ้าตัวเดิมอ่ะจะเป็นเหมือนไฟแนวยาวแล้วก็มีเป็นแบบมีเป็นกล่องๆซึ่งคิดว่าอันนี้สวยงามมากๆลงตัว
แสดงว่า แสดงว่าตัวนี้เป็นไฮไลท์ของงานเลย
ใช่
เปิดตัวในงาน
ใช่ค่ะ
โอ้ยโอเคมากับล้อขนาด 21นิ้ว
ล้อจะเล็กกว่าเดิมใช่ค่ะ21 นิ้วถ้าของเดิมจะอยู่ที่23หรือ22อันนี้21 คาลิปเปอร์เบรกมาให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น
เข้าใจ ก็เป็นเบรกคาลิเปอร์เป็น M
ใช่
ส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้ารถไฟฟ้าของ BMW เนี่ยล้อเขาจะออกทึบๆหน่อยเพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าล้อทึบเนี่ยนะครับมันจะช่วยเรื่องของการกินลมทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะอันนี้เป็นล้อทึบ
ใช่ค่ะทำให้มันวิ่งไฟฟ้าได้เนาะ
ใช่ขอดูภายในสีสวยมากเดี๋ยวนะเปิด
นี่แหละดูภายในเลย อ่ะเราจะเปิดได้เลยปกติ
โอเค
<laughs> ตัวถังยังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนเดิมนะเนี่ยคาร์บอนไฟเบอร์จากตัวถัง
ทุกคนมาดูนี่ดิ ดูตรงนี้ดิ
ใช่ทั้งหมดเลย
เห็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ไหมเนี่ย นี่มันคือคาร์บอนนะเอาง่ายๆเทคโนโลยีคาร์บอนแบบเป็นโครงแชสซีอย่างเงี้ยคือมันอยู่บน F1 อ่ะเนี่ย ตัวนี้ครับมันเป็นรถที่แบบหรูหรามาแต่มันหรูหรานะเวลามานั่งนะแต่มันไม่ทิ้งความสปอร์ต
ใช่
คือหรูอะดูรู้เลยแบบ
อันนี้ก็พวงมาลัยก็กลับมาแล้วเป็นพวงมาลัย M Sport พี่มดถ้าอันเดิมพวงมาลัยจะไม่ใช่เป็นพวงมาลัยแบบนี้
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนซีรีส์7
งาน crafted ใช่งาน crafted quality มีมาให้หมดเลย
ใช่ดูหรูหรามาก
ลำโพง Harman
แล้วกลิ่นอะไรรู้ป่ะชอบกลิ่นน้ำหอมนี่มากเลย กลิ่นน้ำหอม
<laughs>
BM เป็นเอกลักษณ์จริงๆนะ นี่ให้ดู detail นะขนาดตัวปรับเบาะตรงนี้ยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะน้องโบ
ตัวนี้เป็นงาน crafted quality
Crafted นะก็คืองานมือนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่
นั้นเจียระไนมือนะครับตัวล็อกตัวเปิดด้านหลังเป็นไฟฟ้าก็จะเหมือนเดิมนะครับก็จะมีตัวชาร์จตรงนี้
ใช่แต่อยู่ตำแหน่งเดียวกับฝาถังน้ำมัน
นี่สังเกตดูจะเห็นชัดเลยนะอันนี้ให้ดูครับคือ BM นะความแบบความโหดก็คือบางคนอาจจะไม่ชอบนะตรงนี้แต่สำหรับผมมันชอบมากคือเปิดมาปุ๊บเนี่ย คือรู้เลยว่านี่มันคือคาร์บอน Kevlar ครับทุกคนคาร์บอน Kevlar ข้อดีคือเบาแต่แข็งแรง
ค่ะ ใช่ยืดหยุ่น
คืออาศัยเทคโนโลยีที่มันมาจากรถฟอร์มูล่าวันแสดงว่าตัวนี้ทั้งชิ้นเนี่ยโครงหมดเนี้ยมันเป็นคาร์บอน Kevlar หมดเลยครับแล้วก็ประกอบช่วงล่างต่างๆเข้าไปในตัวระบบของคาร์บอน Kevlar จะเป็นแพหลังแพหน้าอะไรเนี่ยไฟฟ้าคืออยู่ในนี้หมดเลยชอบดีไซน์ BM รุ่นใหม่ๆเพราะว่าคือ มีความหรูเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ทิ้งความสปอร์ตด้วยนะครับขอดูด้านท้ายหน่อยได้ไหมครับน้องโบ
ด้านท้ายจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากค่ะพี่มด
อันนี้นี่
ยังหล่อเหมือนเดิมเท่เหมือนเดิมไฟแบบ
กล้องยังซ่อนอยู่ตรงนี้นี่
ใช่
กล้องซ่อนอยู่ตรงนี้นะ
ไฟเป็นลาดยาวไปเลย
โอเคไฟลากยาว มันจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับ X5 ไหมหรือมันจะแยกกันออกมา
อ๋อแยกกันมาเลยแยกกันมาเลยค่ะไม่เหมือนเลยลาย
ไม่เหมือนเลย นี่มีตัวปิดมาให้เลยอ่ะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือปิดแบบไม่ให้ของมันไหลออกมาเนี่ยตัวนี้ตัวปิดเลยนะอ่ะ
ใช
ท้าย่ไฟฟ้าโอเคทีนี้ คันสุดท้ายทุกคนไฮไลท์เลยก็คือซีรีส์7ใช่ไหมครับ i7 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 พาดู
i7 ค่ะ
i7 หน่อยได้ไหมครับ i7 e-drive
50ใช่ค่ะ
คนละคันกับที่ไปเปิดตัววันนั้นไหม
X Drive ใช่คนละคันกันค่ะพี่มด
คนละคันกัน
คันนี้คือเราอะค่ะมันจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราผลิตมาสำหรับคนที่ชอบ feeling ขับหลัง คันนี้เราจะเป็นมอเตอร์ขับหลัง เราจะไม่ได้เป็นระบบ xDrive ละ
ตัวนี้เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง
นี่ ใช่ค่ะ
สีนะทุกคนผมอยากให้มาดูตัวจริงครับ เพราะว่าสีเนี่ย
เขาจะมีแบบหนอประกาย
มองไกลๆมันจะเหมือนสีที่ทึบ
ทองทอง
แต่พอโดนแสงมองใกล้เนี่ยมันจะมีสีเหมือนเป็น glitter เป็นเกล็ดๆด้านในต้องถามครับสีชื่อ
ใช่ค่ะ อันนี้เรียกสี <laughs> David Grey ค่ะ
ท่องนานไหมสีเนี่ย
ฮะ ก็นานค่ะพี่
เดี๋ยวงี้ ตาช่วยขึ้นโทนสีให้หน่อยว่าสี BM มันชื่ออะไรบ้างอ่ะขึ้นมานะ ให้ดูใกล้ๆนะ ตรงนี้จะเห็นชัดเลยเห็นไหม
ใช่ สวยมาก
แสงมันจะมีประกายทองอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแล้วเวลาโดนแสงมันจะเล่นทองคือมันเป็นเทาแล้วเหลือบทอง
ใช่ค่ะ
เทาเหลือบทอง หลังคาเป็น piano black gloss เป็น black ดำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามสไตล์เลยสัญลักษณ์ก็จะเป็น
ใช่
i7
i7 คันนี้จะไม่มีประตู automatic แต่ว่าจะมี
โอเคต้องดึงเอง
soft close ให้ปกติตาม ใช่ segment ของซีรีส์ 7 Series
อ๋อตัวนี้จะมีเป็นแบบรองน่อง
Executive แล้วใช่คันนี้เป็น Executive แล้วเลยพี่มด
ตัวรถมันเทานะแต่มันเป็นเทาเหลือบทองว่ะ
ใช่ มี metallic ทอง
metallic ทองครับ แล้วก็ด้านหน้าเดี๋ยวดูด้านหน้า
ambient light ก็จะอบ <laughs> รับห้องโดยสาร
สิ่งที่สัมผัสได้คืออะไรรู้ไหมครับ คือกลิ่นของน้ำหอมครับ <laughs> นี่กลิ่นหนึ่งคือกลิ่นมันคนละกลิ่นกันว่ะ
<laughs> เมื่อกี้กินหนึ่ง ใช่
แล้วก็ทำไมรู้ไหมฮะ อันนี้จะอยากเล่าให้ฟังว่า คือตัว BMW เนี่ยนะ พอเป็นซีรีส์7อ่ะเบาะมันจะนิ่มกว่าซีรีส์3อ่ะ ก็ยังคงเป็นตัด trim Kevlar แล้วก็แบบ
ใช่หลังคา Alcantara ทั้งหลังเลย
คือแบบ DNA ของความเป็น BM มันไม่ทิ้งความสปอร์ตจริงๆนะครับเนี่ยเราจำได้เลยวันนั้นน้องโบเราไปเจอกันที่งานน้องโบบอกว่า ambient light มันสามารถเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนตามแบบอารมณ์อะไรของเราได้
ใช่ ใช่
ก็วันนี้พาชมหมดเลยนะ คุณพ่อ M5 คุณน้า
XM
XM นะครับ แล้วก็คุณพี่ชาย M4 CS
S
คุณน้องชายคนกลางนะ M3 แล้วก็คุณน้องชายคนเล็ก
M3 CS คุณน้องเล็ก
M2 วันนี้มาครบตระกูลเลยนะตระกูล M ตัวไฮไลท์นะครับ
ใช่ค่ะ ไฮไลท์ iX 45 ค่ะ
15 แล้วก็มาที่เป็นตัว X1
ใช่ค่ะ iX1L
iX1L แล้วก็สุดท้ายมาจบที่ i7
แล้วก็ปิดจบด้วย i7
Motor Expo กับทาง BMW Thailand มีวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
เรามีตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกาค่ะ จนไปถึงวันที่ 10 ธันวาเลย
10 ธันวา
ใช่ค่ะ
ถ้าเห็นคลิปนี้นะครับ อยากให้คุณเนี่ยชวนคุณมาบูธ BMW นะ มาดูแคมเปญดูโปรโมชั่นดีแน่ ๆ เลย แล้วก็สมมุติว่านี้คนมาไม่ได้อะน้องโบ Millennium Auto เนี่ย ถ้าอยากได้แคมเปญเดียวกันกับทางMotor Expo ได้ไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าที่เราโชว์รูมทุกสาขาค่ะ ก็คือให้ดีลเดียวกันกับที่งานเลย
อือหือ
ก็คือโทรได้เลยค่ะ 1286
เพื่อบางคนแบบจะ private หน่อย ไม่ได้อยากมาเดินดูรถอะไรเงี้ย แต่อยากเชียร์ให้มานะ แนะนำถ้าคุณใช้ BM อยู่แล้วนะครับ เคยออกรถกับโชว์รูมไหนก็ตามแต่เนี่ย ลองติดต่อดู ถ้าคุณเคยออกรถ Millennium Auto นะครับ ถามเซลล์เซลล์จะมาบริการมา service เลย ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องโบมาก ๆ เลยนะ วันนี้
ค่ะยินดีค่ะ
Millennium Auto น่ารักมาก ส่ง Genius จะบอกนะ เห็นน้องโบสวยขนาดนี้นะ เจ้านายเขาเนี่ยสวยกว่านี้อีก ผมจีบไปแล้วครับ ถ้าใครนะ อยากดูเจ้านายน้องโบนะว่าเจ้านายน้องโบเนี่ยน้องโบว่าสวยแล้วนะ คนนี้คูณ 2 พิมพ์เม้นต์มาเลยนะเม้นต์มาเลยนะว่าถ้าอยากเจอหัวหน้าน้องโบเนี่ยพิมพ์เม้นต์มาเลยเดี๋ยวผมจะเชิญมาออกพอดแคสต์ผมนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆ แล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมช่อง BIMMERGUYS ด้วยนะรายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักรถ BMW นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยเทปนี้ทาง Millennium Auto เนี่ยสนับสนุนคลิปนี้ของผมนะครับอย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกัน คลิปหน้าผมจะพาไปไหนกดติดตามไว้ด้วยครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ